เนี่ยมันลงสายลงเนี่ย สายสายจักยอดนะลงเลย ไปนะเดี๋ยวจะไม่ได้ลงมันไม่ได้
ที่ท่านเห็นนี่คือปราสาทนะฮะหรือว่าปราสาท ปราสาทเก้าอี้นะครับเนาะ ปราสาทเก้าอี้นะครับ ซึ่ง ที่เราเลือกปราสาทเก้าอี้ก็เพราะว่าจะได้ใช้ประโยชน์ ตั้งหน้าตัวเอง เพราะถ้าหากว่าเป็นแค่ปราสาทสวยงามอย่างเดียว พอเผาศพไปก็จะเผาปราสาทไปตัวก็จะสิ้นเปลืองประโยชน์โดยใช้เหตุ เผาประโยชน์ไป ดังนั้นเราจึงเลือกใช้ ปราสาทผสมผสานเก้าอี้นะฮะ โดยใช้เก้าอี้อยู่ทั้งหมดอยู่สิบสี่ตัว นะครับใช้เก้าอี้ทั้งหมดอยู่สิบสี่ตัวมัด เชื่อมกันนะฮะเป็นโครงปราสาท ด้านบนก็ จะเป็นไม้ นะครับ ตัวโค้งของปราสาทก็จะเป็น เก้าอี้ ซึ่งเก้าอี้นี่สามารถใช้ประโยชน์ได้หลังจากเสร็จงานแล้ว เสร็จงานฌาปนกิจแล้วนะฮะ แต่ก็ยัง มีรูปทรงของปราสาทอยู่ ด้านบนนะฮะ ปราสาทหรือว่าผาสาทนะฮะ เจ้าเหนือล้านนาของเราเองนี่นะครับ ก็สำหรับปราสาทนี่ก็มูลค่าหนึ่งหมื่นสองพันบาทนะครับ ใช้บริการของ อ่า พะโล้น้อยเพิ่นนะครับซึ่งอยู่บ้านอยู่ติดโรงเรียนแม่ข้าวต้ม เพิ่นก็ทำปราสาท เพื่อ บริการให้กับชุมชน ได้นำไปใช้ ในงานฌาปนกิจต่างๆ ตามภาคเหนือเขามีหลายแบบให้เลือกนะครับตามราคา นะครับ ถ้าเป็นปราสาทล้วนๆงามๆก็จะมูลค่าก็ สองหมื่นนะครับ หลักสองหมื่นขึ้นไป แต่ถ้าเป็นเต้นก็หมื่นปลาย อย่างที่นี่เป็นปราสาทเก้าอี้นะฮะ มูลค่าก็หนึ่งหมื่นสองพันบาทนะครับ ก็ราคาแตกต่างไป แล้วแต่ว่า เจ้าภาพหรือว่าลูกหลาน อยากจะเลือกแบบแบบใดนะครับ ก็จึงนำแบบการติดตั้งปราสาทมาให้ท่านชมวันนี้ตัว ครับซึ่งก็เป็น งานศพนะครับของคุณแม่อำพรนามวงศ์ครับแม่ผมเองนะฮะ ได้เสียชีวิตไปเมื่อวันที่ยี่สิบสี่ กรกฎาคม โดยวัย สิริอายุเพิ่นก็แปดสิบเอ็ดปี ตั้งศพบำเพ็ญกุศลที่ บ้านแม่เองนะฮะบ้านเก่าบ้านเกลือละตรงนี้นะ นะครับ คือบ้านเลขที่ หนึ่งร้อยหกสิบเอ็ด บ้านแม่ข้าวต้มหมู่ที่หนึ่งตำบลแม่ข้าวต้มอำเภอเมืองเชียงราย ลองดูยา แม่อำพรนะ อำพรนามวงศ์ครับเกิดห้ากุมภาพันธ์สองพันสี่ร้อยแปดสิบห้า วายชน เมื่อวันที่สี่กรกฎาคมสองพันหกร้อยหกสิบห้าสิริอายุก็แปดสิบเอ็ดปีนะครับ ตั้งศพบำเพ็ญกุศลสวดอภิธรรมมาก็ หลายคืนละนะฮะ ตั้งแต่สี่คืนที่สี่เป็นต้นมา ก็นี่คือบริเวณจัดงานแล้วเนาะ ใจเต้นอยู่ประมาณสิบกว่าหลังสิบสามสิบสี่หลัง ที่ต้องเตรียมประกอบพิธี ตอนแรกวันนี้ก็ บ่ายๆก็จะมีพิธีขึ้นเต้าทั้งสี่ พิธีตานกำ พิธีตานกำแล้วก็พิธี เอ่อ ถวายเฮือนตาน
กีฬาไหนใช่ไหมคะ
คำว่าเฮือนตานก็คือ
กรีฑาไหม
คนเหนือเชื่อเชื่อกันว่าคนที่ตายไปแล้วจะต้องมีที่อยู่ที่อาศัย
ผาดโผนดีนะ มาโดดแล้วโดดอีกอะไรอย่างเงี้ย
ในภพภูมิตั้งหน้า
เหมือนเลย
การตาน
อืม
ตานเฮือน ก็หมายถึงว่าตานที่อยู่อาศัย
สนุกสนานเป็น competitive
ไปให้คนตายได้ใช้
กับตัวเองมากกว่ากับคนอื่น
ในภพภูมิ
อืมเหมือนเลย
บนฟ้าบนสวรรค์
ใช่
ก็จะมี
ออกแรงทำงานทุกวัน
ตาน คล้ายๆกับที่เขาสิ่งของเครื่องใช้ในชีวิตประจำวันนะครับเนาะ
ต้องเหมือนวิ่งมาราธอนใช่เลยชีวิตคือการวิ่งมาราธอนเหมือนลู่วิ่ง
พัดลมทีวี ตู้เย็นเครื่องซักผ้า มีเกิบมีแคป มี หม้อไหตะไลปากมีจ้อง
อืม
มี ตีต้มน้ำมี
ก็ถ้าเกิดก่อนหน้านี้นะคะก็คือไม่ไม่ได้แบบไปผ่านเวทีไหนแบบจริงๆจังๆแต่เคยไปเวทีหนึ่งมาเป็น
ครกมีฉากมี กระทะกะละมังต่างๆ รวมทั้งเสื้อผ้าตัว
เวที
ก็จะต้องตานไปให้
Imperial World ของเมื่อปีสองพันสิบ
คนตายได้ใจในในภพภูมิ
แปดสิบเก้าเนี่ยเราจำไม่ได้แล้ว
ทางบนนะฮะบนฟ้าบนสวรรค์บนเนาะบนวิมานบนเนาะ
หลังจากนั้นแบบผ่านไปสักสองปี
นะครับ
อะไรอย่างเงี้ยเราก็ได้มาที่ จี เอ็ม เอ็ม Audition ของภูเก็ตแล้วเราก็แบบติดเข้ามาเป็นศิลปินก็เลยรู้สึก
ก็จะทำเฮือนตาลขึ้นมาไปจำลองแบบ เฮือนคนเมืองเหนือเขาแบบเล็กๆย่อส่วนลงมา
ใช่
จำลองย่อส่วนมาก็ อันนี้ก็เป็นเฮือนตานตีเจ้าเหนือเฮา นิยมทำกันเวลามีงานศพนะฮะ บางคนเปิ่นก็จะตาน
อันนี้อันนี้หนู หนูไม่แน่ใจเลยค่ะไม่อยากรู้เหมือนกัน
ในวันทำบุญร้อยวันก็มี นะครับ แต่ว่าส่วนใหญ่แล้วก็จะนิยม
ถ้า ไม่ใช่เพราะว่าต้องบอกว่าเอาเอาคนดูว่าแบบ
ตานในวัน แต่งดางานศพเนี่ยคืนสุดท้ายเนี่ยเนาะ
คนที่ทำอะไร พี่ช่วยบอกหนูหน่อย
ทางในก็จะมีมุ้งมีสีสลีตีนอน ครบถ้วน
ใช่เขาก็บอกว่า ดูมีของดีครับผมก็แบบ อ่าได้ค่ะพี่ ตอนนั้นผมไม่เหลืองผมดำเลยผมดำเป็นเด็ก ใช่
เรามาดูเป็นติดตั้งปราสาทกันนะครับ
ใช่
ใช้เก้าอี้อยู่สักสี่ตัว มัดผูกรวมกัน เป็นโค้งเป็นร่าง
เดี๋ยวเดี๋ยวให้รถน้ำแดงเอาไว้ก่อน โอ้ออกได้เหรอเนาะ
เราเล่นเรามาดูกันติดตั้งปราสาทกันนะ <laughs> จะได้ได้ไปโจทย์อย่างนั้น
เข้ามาละ
เข้าห้อง เพ่เพ่
ลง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 
ต้องการคนนะ
เดี๋ยวเดี๋ยว
เดี๋ยวรอนี้มาก่อน เล็กเนาะ ห้อนด้วยนะด้วยนะ อายก ทำ หน่อย นะ เออเดี๋ยวกันเนอะ คนน้อยนะ คนน้อยอยู่เนี่ย
ขอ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 ได้ขอแรงขอแรง
ระวังระวังประจายบนบ้านมีก่อน
ขอขอขอแรงนะขอแรงหน่อย
ประจายอยู่บนบ้านมีก่อนมาช่วยกัน
ขอแรงหน่อยขอแรงหน่อย
เดี๋ยวก็มันอยู่ไปอ่ะ มันอยู่ไปเดี๋ยวก่อน มันอยู่แล้วมันบอกไป บอกก่อนบอกก่อน เอาเดี๋ยวก่อนมันอยู่บอกไป
รถจะเข้าไปเนอะ
เอายกก่อน ยกหนึ่งสองสามเอายก แต่สองคนยังบอกไปเลย เอาก่อนเอาอะไรมา เอาอะไรมาเอาก่อน เอาไหลมาตามมาก่อน เอาอยู่ไว้ เอาละ เอาก็ได้อยู่ไปแล้วเตรียมเตรียมเหมือนหินหินเขาเนอะ ทางข้ามมีมันไหลได้นะ ไหลอ่ะ เนี่ยอะไรนี่อะไรคนเดียวเนี่ย เอาไปหน่อยอ่ะ น้อยก่อนข้ามอ่ะ ข้ามอ่ะข้ามข้ามข้ามหน่อย หนึ่งสองสาม พอละ หมุนหมุนหมุน สองข้างก็พอ ยกไปยกหัวดิยกหัวดิก่อน เอายกตั้งก่อน เอายกตั้ง เอา ก็ได้ก็ได้ หมุนทางด้านหมุนนี่น้อยก่อน เอาอย่างหมุนนี่น้อยก่อน รอดนี่นะ หมุนแล้วก็ไม่ไหนนะ หมุนแล้วให้ขึ้นเลย